ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเล็กๆสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะพาไปกินก๊วยเตี๋ยวเรือชามเล็กกันนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเราตื่นสายนะ แล้วเราก็หิวมากด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากกินมาหลายวันนะทุกคน เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศที่ร้านกันดีกว่านะ ว่าคนจะเยอะขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้มันก็จะเที่ยงแล้วนะทุกคน โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เราจะถึงร้านแล้วนะ นี่ก็เป็นทางเข้านะ ทางเข้าจะเป็นป้ายหน้าวัดศาลาลอยแบบนี้นะคะ เผื่อใครอยากมากิน โอ้โห รถเยอะมาก เราจะได้กินเมื่อไหร่ <laughs> รถเยอะมากนะทุกคนดูดิ รถเขามากินก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้
มันเที่ยงไงเนี่ย
นี่เป็นรถ เออ รถเยอะมากเลย เราจะได้กินไหมนะ โอ้รถเยอะมาก แล้วก็บางคนเขาก็ออกมาจากไหว้พระที่วัดศาลาลอยนะ แล้วเขาก็ออกมาแวะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนะทุกคน นี่ร้านก๊วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก อร่อยมากๆนะ ถ้าใครได้มาโคราชลองแวะมาทานกันดูนะคะ ทุกคนคนเยอะมากนะ เราก็ต้องมานั่งรอคิวนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เรียกคิว อันนี้เป็นเมนู อันนี้เป็นเมนูที่เขาให้เราสั่งนะ แต่เรามากินบ่อยเรารู้แหละ ว่าเราจะกินอะไรบ้าง เส้นเล็กหก ใหญ่หนึ่ง วุ้นเส้นหนึ่ง เป็นแปด เอาน้ำไหม
เก๊กฮวย
เก๊กฮวย เก๊กฮวยอยู่ไหนวะ ไม่มี มีแต่ลำไย เอา
ลำไยจริงๆ
นมเย็นดีกว่า โอเค เอาแคบหมูเอาอะไรเพิ่มไหม เอาแคบหมูเอาอะไรเพิ่มไหม
เอา เอาไอ้เนี่ย เอาเกี๊ยวอะ เกี๊ยวเพิ่ม
เดี๋ยวอีกแล้ว
อืม เราคิวที่เท่าไหร่วะ
ไม่รู้เขาไม่เห็นบอก
เมื่อกี้มันเขียนอยู่ในคิวที่ห้า
ไม่มีบอก บอกคิวที่ห้า โอเค เดี๋ยวเรานั่งรอกันก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไป ดูอีกทีหนึ่งตอน กินนะ เราได้โต๊ะแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามารอ เอาใบอาหารให้เขานะ ยังไม่มีคนมารับออเดอร์เราเลยนะ รอแป๊บ
ใส่พริกได้ทั้งหมดไหมคะ
ค่ะ
มีไก่ตุ๋นกับซุปกระดูกก็มีค่ะถ้วยละสามสิบบาทรับด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
เช็คอินไหมคะได้เกี๊ยวกรอบฟรีเพิ่มมีหนึ่งถ้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
เช็คอินลูกค้าจะได้เอสฟรีหนึ่งขวดนะคะ
ค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเช็คอินกันแล้วก็เดี๋ยวรออาหารมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปเช็คอินกันนะเราได้เกี๊ยวฟรีหนึ่งแล้วก็สั่งครบสิบถ้วยเราได้เอสฟรีหนึ่งขวดนะคะ วันนี้เราก็จัดเต็มกันไปเลยจ้าได้ทั้งเอสฟรีทั้งเกี๊ยวฟรีนะทุกคน โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเรารออาหารมากันนะจ๊ะคนแน่นร้านมากๆเลย โอ้ทุกคน น่ากินมากๆเลยเยอะแยะไปหมดเลยเราสั่งมาทั้งหมดสิบชามนะคะ ดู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  โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนเรามาปิดคลิปกันบนรถนะจ๊ะเพราะว่าเนื่องจากว่าในร้านคนเยอะมากแล้วก็เสียงดังมากๆเลยวันนี้ก็อร่อยอร่อยกันไปนะคะกับก๊วยเตี๋ยวเรือชามเล็กหน้าวัดศาลาลอยนะคะเผื่อใครผ่านไปผ่านมามาไหว้แม่ย่านะคะก็แวะมาทานกันได้นะคะคลิปนี้ no spon ใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือเราหิวข้าวแล้วเราอยากมากินก็เลยแบบเอออยากแชร์ว่ามีร้านไหนอร่อยบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวถ้า ต่อไปเราไปกินร้านไหนที่เรา เจอที่แบบเป็นร้านอร่อยราคาถูกไม่แพงนะคะเดี๋ยวเราเอามาแชร์ให้ทุกคนอีกนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เล็กๆสตอรี่บ๊ายบายไปก่อนนะคะ